ปลาหมอคางดำแม้ว่ากำลังเป็นปัญหาใหญ่แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะหลายหน่วยงานกำลังร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับปัญหานี้ ซีพีเอฟ เดินหน้าโครงการเชิงรุกถึง ห้า โครงการ ร่วมกับกรมประมงและหลายภาคส่วน โครงการแรก ซีพีเอฟ ร่วมมือกับกรมประมง สนับสนุนการรับซื้อปลาหมอคางดำ ตั้งเป้า สอง ล้านกิโลกรัม เพื่อนำไปผลิตเป็นปลาป่นที่โรงงานในสมุทรสาคร โครงการที่สอง ปล่อยปลากระพงขาว ปลานักล่า สองแสน ตัว โดยปล่อยไปแล้ว ห้าหมื่นเก้าพัน ตัว ช่วยลดจำนวนปลาหมอคางดำในพื้นที่สมุทรสงครามได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โครงการที่สาม ลงแขกลงคลองใน สิบสอง จังหวัด ซีพีเอฟ สนับสนุนทั้งอุปกรณ์จับปลา กำลังคน อาหาร และน้ำดื่ม พร้อมขยายความร่วมมือในโครงการผลิตน้ำหมักชีวภาพของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกด้วย โครงการที่สี่ พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาหมอคางดำ มี สาม มหาวิทยาลัยชื่อดังร่วมวิจัยต่อเนื่องเลยค่ะ และสุดท้ายโครงการที่ห้า วิจัยแนวทางควบคุมประชากรปลาหมอคางดำในระยะยาว กับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ทุกความร่วมมือวันนี้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนในการจัดการปลาหมอคางดำ